เมนูผักแน่นประโยชน์เยอะสดโล่งๆคอมาอีกแล้วครับ กับเมนูแกงอ่อมหมู เมนูอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ เริ่มเลยนะครับ กระเทียมใบมะกรูด พริกแห้ง พริกจินดาแดงครับ หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ซอยครับ นำลงไปปั่นให้หมดเลยนะครับ ปั่นทุกอย่างละเอียดแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไป บวบหนึ่งลูกครับ นำมาหั่นปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเปราะอีกสามลูกครับ นำมาหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยครับ กะหล่ำปีอีกหนึ่งซีกครับ หั่นเตรียมไว้เช่นกัน ผักกวางตุ้งอีกหนึ่งกำครับ หั่นเป็นท่อนๆไว้เลยครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็ผักชีลาวครับ ต้นหอมครับ หั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ก่อนด้วยกันเลยครับ เริ่มตั้งกระทะจุดไฟครับ แล้วก็เครื่องที่เราปั่นไว้นำลงไปคั่วเลยครับ คั่วให้หอมเลยนะครับ สันคอหมูอีกสามร้อยกรัมครับ ใส่ไปเลย ผัดให้สุกเลยครับ วันนี้เลือกใช้สันคอหมูนะครับ เพราะเขามีความติดมัน ถูกใจเชฟมากๆครับ ผัดหมูไปสักพักหนึ่งครับ ก็ใส่น้ำลงไปน้ำล้างครกนี่แหละครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรครับ รอจนน้ำเดือดแล้วก็ทยอยใส่ผักไปได้เลยครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยบวบ ผักกวางตุ้งครับ แล้วก็กะหล่ำปีใส่ไปเลยครับ รอจนน้ำเริ่มเดือดนะครับ แล้วผักก็จะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆ เชฟก็จะมาปรุงรสชาติแล้วครับ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะครับ นี่แหละครับ เพิ่มความนัวสุดๆ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชา คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันอีกทีนึงครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตบท้ายด้วยผักชีลาวและต้นหอมครับ เพิ่มความหอมสุดๆครับตรงนี้ รอจนผักสุกให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ เท่านี้เองครับ เมนูสุดแสนนัวสุดแสนอร่อย เป็นเมนูที่เชฟแนะนำเลยนะครับ เมนูนี้ใครยังไม่เคยลอง ลองทำกินกันดูครับ อร่อยไม่รู้ลืมแน่นอน อาหารอีสานนัวนัวแซ่บๆ มากันแล้ว